โอ้โห พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ว้าวว้าว
ภาพอาชีสันจังน้อย
สบาย โอ้โห จับไข่ไข่ จับไข่ไข่
บาทเดียวนะ100 โล
กระเป๋าเจ้าสำนักไว้สีเขียว
เอาขึ้นห้อยไปเลยครับ
งานงอกแล้วมันนี้ บ่ได้เอาผ้ามาบ่ ทางซุ่มแล้วเอาผ้ามาแล้วก็ได้
เอาตัวนี้แหละตัว ผมเพิ่มไปเลยแม่
โอ้มีรถเรือผู้ บ่ได้ธรรมดาตัวนี่ที่นี่นี่ เสาเมาล้ำเท่าไหร่ครับนี่
แต่งก่อนนะพี่เอ้ยยังไม่ได้เถอะฮะนะ
อ๋อที่จะ
ลงมาว่างอยู่พี่ ต่อพี่ ตั้ง ตั้ง โหลดได้มั้ยนี่เอาได้ไหม
ทานป่วยกัน
ไอ้ รุ่นมึงนะเสือสีเขียวนะพี่
เราเว้งเลยรับทุนครับรับทุน มีได้เลิกหรือเป็นพระเอกขนาดน้องวันนี้เนาะ
เอ้ยผู้
เจ๊ให้ก็คู่เดียวแค่
กำลังเตรียมตัวนะครับนะผ่านวัน ผ่านใกล้นะครับ ผ่านป่วย ข้ามว่าป่วยนี่ โอ้สาหัสนะมือนี่นะ ริมลิงนะ
ไม่ริมแล้ววันนี้มีเรือครับ
มีเรือมันบ่อเรือส่วนตัวเลย เอา
เป็นอะไรทางใต้ พี่ซักลองดูพี่ พอดี
กำลังเตรียมพร้อมในช่วงตอนเช้านะครับนะ โอ้อายเพิ่งกัน ของลาวแห้งคัก ซอยกันซอยกัน
มีบอยของเรา
<laughs>
โอ้สีไล่แบบของเราเป็นสีไล่ขี้โต๊ะเว้ย น้องอื่นเป็นสีไล่ขี้โต๊ะกันเว้ย จับมือยังว่าสีไล่บ่วะโอ้ย
มันก็แนวสีได้ทันเลย
สีอันเนี้ยมันสีนั่นสีเต็มสีน้ำดีโดได้
มาเบิ่งครับพี่หามันจะจักวันตั้ง
เออผ่านใน ทุน
สองทุนผู้บอกได้ฮะ
สองเพื่อจะได้
คนเขาขี้
เอา
เงิน
เนาะเขาก็ลงไปสำรวจก่อนแล้วเนาะ
เป๊ะตรงนั้นเลยฮะ
อยากตาย
อยากตาย แสดงว่าอาการจะนักถึงเมื่อวาน
แต่เซิร์นว่าเอาน้ำสุเพิ่น อีเขาว่าโตจนอ้อย่อมเลย ลงเลย ไม่ได้เบอร์ประกาศนี่ไม่ได้ซื้อมาได้เนาะ อีกคนมีโกดเลย
ทีมงานเมียจมนะครับนะ
แล้วเป็นเท้าป่า
สภาพตอนรอเลยครับนี่
จมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเมื่ออื่น15กับไปทั้งเรื่องคนเรา
แต่น้องนี่คาดว่าจิค้ำพุละได้เมื่อเบิ่งแล้วนะ
5 โมง
เอาแบบจบเกมกันไปเลยแมันบอก
คุย
แล้วเมื่อก็แยกย้ายเลย
คุยกันก่อนถ้าเจ้าสำนักสถานการณ์ดีเนี่ยไปว่ากันอยู่ร้านตะแรง
ไปโอมามันแห
เรียงระดับไล่ก็คือ
ไปโอมามัน
แต่สถานการณ์ไม่ดีแต่ตัวเพื่อตัวมัน
จานวันนะครับเซฟโล เซียนไก่
โปรโมเตอร์ครับมัน
พันใน
ไก่ริมลิง
กลางน้องแล้ว
แซ่บเซยครับ
เซฟเซยครับผู้เซียนนกผู้ ทำใจแล้วหมู่ว่าเมื่อค่ำเสือมารถเขาครับ เรื่องของเรื่อง มานี่ก็ฝั่งนี้กับพังมีนะครับหันหน้ามานุหน้าล่อๆนะ
สวัสดีครับ
โอ้ยหน้าป่วยนะครับนะ ชายผู้ยืนยง
ปีชายาเหมือนนี้
ขนาดกาฬสินธุ์ก็ยังไปแล้ว อยู่พุ่นกับน้องมุกผู้ครับ มือสะดุ้งห้าวนะครับ กำลังรอเวลานะครับนะเพิ่นยังรอคนมาอยู่ครับ น้องจากไร่ก็จันวัน
5 ไร่ครับ
5 ไร่ เขาว่า4 ไร่บ่
โอ้มันมีเน้นสี่ไร่
เออเอาก็ว่ากันไปฮันละเท่าใดก็คือเก่าฮันละมาแล้วก็ถอยบ่ได้ละ มื้อนี้สู้เป็นบ่พันมี
สู้ครับ
สู้เป็นบ่ถอยบ่ได้แล้วมานำเขาเนาะ
ที่สู้สำได ไปเอาเสียกเข้าไปวะ
ใครดอกมีตัวสำรองบ่
เจ้าบ่ใช่เนาะ
นี่คือบรรยากาศในช่วงเช้านะครับนะกำลังรอสัญญาณ
โอ้เรือนะบอก
จานแพ็คลุงผู้สะพานมันกับเจ้าสำนักทีเดียวครับเรือส่วนโต๊ะ ช่างเดียวไปแล้ว เชฟโลไปก็พานมีพานใหญ่ครับ
มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำครับว่า
นี่ไม่พายคน ทันที ทันทีมือการพายบ่ค่อยกิน
เอาแบบแล่นเท่าใดแล่นเท่าใดไหน2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบ่ สวัสดีพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนนะครับ มือนี้ มือสั่นมันดีนะครับ บัตรละ200 บาทนะครับ ปื้ มาอยู่กับพานในนะครับ อยู่ข้างบนไม่ได้แล้วนะครับอยู่ข้างบนไม่ได้แล้ว มันสี่ คนสี่
เอาเสื้อสู้ซี่เพื่อไก่ ลอยมายายเล่า
พอเลยพอเลยต้อง
พอเห็นบ่ ลงแล้วครับ
ไอ้ตัวนั้นน่ะ
โอ้ยอาจารย์แบงค์ผ่านวัน ผ่านป่วยนะครับนะผู้ คือเนาะคือคนจีนมาจากกันนะคือในหนังนะ พายเรือเนาะทับท่าพายเรือเนาะค่ะ เอ้ยคือว่าคนอะไรทำอะไรก็คือไปหมด บางคนก็ใส่ ส่วนมากทีมงานก็ใส่โฟมใส่ แพนะครับ
ภาพอาชีสันจังน้อย
สบาย
นี่เสือของพี่โม
เริ่มปฏิบัติการแล้วนะครับนะ ผ่านป่วยเขาประจำการแล้วเหมาะแล้วเพื่อนเบา ทางฝั่งคุณนะครับกับ อีกส่วนหนึ่งนะครับกำลังเริ่มลงแล้วนะครับ เขาอยู่ตรงนี้เลยบอก ผ่านมี เซฟโลนะครับอยู่ตะพุ่นกระได เมื่อนี้นั่น คาดว่า บ่พ้นกระตูละ
30%
30% เขาเว้าเมื่อคืนนี่คือบ่เว้าแบบนี้นะเขาเว้า ให้ ไปทางพุ่นนะ มันยังโล่ง นี่คือบรรยากาศนะครับนะ คนละ200 บาท จักคนนะครับรวมๆแล้วนะครับตกคนละ200 บาท นี่คือบรรยากาศนะครับในช่วงเช้านะครับตัวอยู่กับพานในนะครับ เอ้ยเท่เท่เท่ โอ้ริมลิงก็มีโอ้บ่แม่นแล้วเนาะเรามีนะอยู่ โอ้อภิมหา ยางรถ พิลึกลีลาว โอ้สะดุ้งตัวนะเนาะใหญ่เลยเนาะนายเนาะ ตอนนี้รอเวลานะครับนะโอ้กระดงกระดงกระดง อีพ่ออีแม่เอ้ยกระดุงกระดงกระดง กระดุงกระดุง สะลุงสะลุง
มันขึ้นแต่มองเก่าดิมีตอกระหินไหม
ทางเจ้าภาพเพิ่งก็บอกแล้วนะครับนะ นับแล้วครับ เลยเลยเลย สวดโอ้ โอ้โห จักไผ่เป็นไผ่แล้ว ว้าว ฮะ รอดบ่
โอ้ไพ่เต็มหมดแหแล้ว
โอ้โห พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ว้าวว้าว
บาทเดียวนะ 100 โล
โดนขาว
บาทเดียวนะ100 โล พี่ลูกผู
เอ้ย แจ็คแจ็คมาแม่แจ็ค วัดนั่นนี่วัดนั่นนี่เด้ไปทางนี้ได้นี่ เลาะเล่านี่
ยังข่าวยัง
บาทเดียวเป็น100 โลแม่
โอ้โหสุดยอดสวยงามเอาไหมลุงเอาไหม เอาไหมลุง
เอาแหขึ้นได้ก่อนนะ
เออ
ดึงแต่หุ้นเลยผู้
โอ้ยังอยู่น้ำลาวผู้
พี่ลูกเลยเต็มมันแหนะ บาทเดียวพ่อเลยของเราอ่ะ
เฮ้ยอ้าวมันรอดไปได้ไง
มันอดหุ้นมาตาม
พวกนี้ผูขาวเต็มหมดแห
ป่อ ป่อ
โอ้มันพิลึกดีของเราเต็มหมดแห
เอาครับภายในของเรา มาลุ้นกันนะครับภาพแรก
ปลาเพอ
เอาลองเบิ้ง
เกาะ
ก็
คอ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้พี่น้อง โอ้ พี่น้อง บาทเดียวนะครับพี่น้อง ได้แล้วได้แล้วได้แล้วถ่ายได้แล้ว โอ้โยอะยะ เออผ่านตามหมูนุก ยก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  โอ้ผ่านตามของเขาก็ได้ นี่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  ขึ้นมาแล้วไปวงนั่นนะ วงนั่นนะปลา
ขาวสะอาดปันวิทย์
โอ้แห่ลาวสุดยอดดี
ที่อีบ่น่ะ
โอ้ยอย่าพี่ยังกับ มันถือแล้ว
มันถึงแล้วมันมาเป็นหมู่ไปเลยเนาะมาเป็นหมู่คณะ
ออกไปหมดแล้ว
เอาอีกฝูงหนึ่งพีชเอ้ยฝูงเดียวรู้เลย
สุดยอดเลยครับ ผ่านตามของเฮาก็เริ่ม ขย่อยขย่อยละ
มาเอากับเรานะ
ครับ มียังเก็บอยู่ อ้าวเฮ้ยแห่ติงเลยเฮ้ย โอ้ยติงแล้วติงแล้ว
โอ้โหติงแล้ว
โอ้ยจะเขย่าเขาสิเห็นโอ้ย ปานหัวแข็งซื้อติดเฮี้ยงอะไร
โอ้ติงแล้วพวก
โอ้ยอยู่พันไหนอีกที่นะติงแล้วติงแล้วติงแล้วครับติงแล้ว ติงแล้วพี่น้องเอ้ย แห่ติงซื้อมาลา
สมอย
โอ้เจ้ากับสร้างคอนเทนต์โอ้ย เอ้ยใช่ใช่
นินยักษ์นินยักษ์
โอ้ยผ่านใน ผ่านใน
ปนินยักษ์
อีกเอ้ย อันเงินร้อยนะไปซื้อข้าวคั่วกับอันผักงวมผักหยังเด้อ ก้อยปลานินก้อยปลานินปลานินน้อย
ปนินยักษ์
ผมจะกันลาบแล้วลาบแล้ว โอ้ลุงเรายังเอาเบิร์ดอยู่เอาเบิร์ดอยู่ลุง
โอ้ยังบ่เครื่องเลย
ว้ายปล่อยลงมาได้ไหม เห็นได้อยู่ โอ้ยบาทเดียวนะเฮาผัด เป็นอะไรครับ
ปนินยักษ์
ปลานินยักษ์หนึ่งแต้ม คาดว่า ลาบแล้ว
จักเสียเขาเลยกิน เหยื่อโพด
แน่นบ่ สู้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 
ปนิน
โอ้ย มันไปเป็นพูงเป็นพูงบ่
ปนินเท้า
ผ่านตามผ่านตามโอ้ย เอาไปทางใหม่นะทางพี่ทางพี่ทางพี่ เออ เออคือ อ่ะปลาบึกตัวนั้นล่ะ มุก พิษ โอ้โช โอ้โห
นี่
โอ้ ป
ปลานินเท้าปลานินเท้า
นี่
ปลานินเท้า
จุบนาน หาซื้อเด้อหาซื้อเด้อ ยังมัวมัดอยู่ครับโอ้โหยังกันนู้ไอ้ยังกันนะ มันก็พิลึกพิเลยแท้บุจ้ายังบ่ได้เครื่องเลยผู้ จะเฮ็ดใส่อันเสื้อสีน้ำเงินอยู่ใกล้ๆเรือนั่นเล็กนั่นนะครับ เอ้ยได้การเรา โอ้ยผู้ครับผู้กระดุ้งผู้สะดุ้งผู้ พี่น้องเอ้ยทางเจทางผู้ บ้องเขาเกลือมันบ่ทางผู้เนาะ
ที่เฮาฝ่า
นะครับบรรยากาศนะครับบัตรละ200 บาทนะครับนอง5 ไร่ ทางลุงกันยังบ่แล้วอยู่นี่ น่า
โอ้ ปลาเต็มอยู่ตัวป่าเต็มหนังหนัง
เออผู้
หาปลาเต็มอยู่ตัวป่าเต็มหนัง
ปอผู้ปลาเบิกผู้เบิด
เหลือคู่มันอยู่
ทำอะไรอยู่
มีคู่มันอยู่ เอาไปสุดไหน
เราเป็นยังไงนะ โอ้ ปลานิลน้อย ตกใจเบิดเฮ้ย เอา โอ้ย เฮ้ยยังไงนะห่วย โอ้ เอาแล้ว เออเบิ่ง
บอลเต็มอยู่แท้
พูดเอาแล้วผู้เสื้อแดงครับผู้มับนั่น ป้า ป่วยว่าไงป่วย บ่แม่งนอนแล้วบ่คนไปเอาสอดเด็ดนะ ยกเขาทางนี้ยกสะดุ้งเขาทางนี้ฮะ อย่าไปสนใจน้ำเขา
ยกจะบ่ฮึกอย่างนี้
โดดตามดีกว่าเนาะเบิง
ต่อพวกคุณไป
เหนียว
เอาคือเก้าบ่ได้ก็เป็นกำลังใจให้คือเก้า จักไม่ยั้งทางหลังอันนี้ก็ได้
ลูกปุ้ม
ผ่านตามครับเริ่ม เปอะฟังแล้วนะครับ อ่ะนี่คือบรรยากาศนะครับเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อ้าวผ่านป่วย ปูหลังจาก2 ชั่วโมงผ่านไปผ่านป่วยทำสถิตินะครับ แซบเสยก็ยิ้มได้สอดเด็ดสอดใหญ่เลยครับ หลังจาก4-5ไฟมานี่ โอ้โห กำลังสู้กระดุ้งอยู่ครับ ทุกคนก็ลุ้นลุ้นลุ้นนะครับมันแห้งรีปลาตัวนี้ ปลาบึกปลาบึกปลาบึก ฟุบ โอ้โห เรียบร้อย แต่สู้เลยเนาะ
เจอกันตลาดครับตัวนี้
เจอกันตลาดเตางอยนะครับ เบอร์8เสื้อเบอร์8
นะครับใครที่หวังจะกินปลาโอ้ยตามไพ่เลยพูใครที่ซื้อกิน
ตาม
ไพ่เหรอ เจอกันตลาดเตางอย
โอ้โหเป็นฟองเลยครับโอ้โห
ตักคือเดียวไฟฟุ้น
มันต้องไปหาไกล
พีท ได้ตัวพีทนะ จากตัวนะ
ราคานี้เฉพาะสิ้นเดือนเท่านั้นไหม
มันก็สันนี้นะปลา มันมีบองลี่หลายนะผู้ ฝั่งทางนี้เต็กเต็ม หญ้า
ดูแล้วหมูนี่เลย
ตั้มพอ พี่ฝั่งเนาะ ออกไปจากฝั่งอีก2 เมตร 3 เมตร อ่ะกล่าวบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีครับ